สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิราวัช จันพวง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 10 จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สานประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำ หลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย ครั้งที่ 2 นางสาวจิราวัช จันพวง ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 10 จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ประวัติส่วนตัว นางสาวจิราวัช จันพวง เกิดเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2534 ปัจจุบันอายุ 30 ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ 51 หมู่ที่ 9 ตำบลพลทอง อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิชาชีววิทยา มหาวิทยาลัยขอนแก่น ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด งานที่ได้รับมอบหมาย งานด้านการจัดการเรียนการสอน โดยให้บริการผู้เรียนใน 2 รูปแบบคือ ให้บริการที่หน่วยบริการจำนวน 6 ราย และให้บริการที่บ้านจำนวน 29 ราย งานแผนงานและงบประมาณ ได้แก่ งานการเงินงานบัญชี งานพัสดุและสินทรัพย์ และงานนิเทศติดตามผลประเมินผลและรายงานผลต่างๆของหน่วยบริการ และงานประชาสัมพันธ์ของหน่วยบริการ มีการจัดทำเว็บเพจของหน่วยบริการ เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครอง ชุมชน รวมถึงองค์กรอื่นๆ ได้ทราบถึงภารกิจและบทบาทหน้าที่ของหน่วยบริการ องค์ประกอบที่ 1 การปฏิบัติตน มีการแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการพูดสื่อสารที่เหมาะสมต่อผู้เรียน เนื่องจากผู้เรียนจัดอยู่ในกลุ่มที่มีความบกพร่องหรือมีความต้องการจำเป็นพิเศษ ซึ่งมีข้อจำกัดในการเรียนรู้หรือการสื่อสาร ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องใช้คำพูดที่เหมาะสมในการเรียนรู้ และเพื่อทำให้ผู้เรียนรู้สึกไว้วางใจ และสามารถที่จะเป็นที่พึ่งของผู้เรียนได้ การแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง การพูดสื่อสาร กับผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง หรือบุคคลอื่น โดยมีการเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสม ที่ชี้นำไปในทางบวก ทั้งต่อความคิดและความรู้สึกของผู้ร่วมงาน ไม่เลือกใช้คำพูดที่ชี้นำให้เกิดการทะเลาะวิวาท มีเจตคติที่ดีในเชิงบวกกับประเทศชาติ โดยมุ่งที่จะทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด มีความตั้งใจในการทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ มีการใช้เหตุผลและวิจารณญาณในการตัดสินใจเลือกปฏิบัติในหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบ จนสามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้อย่างสำเร็จ การปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการและข้าราชการครู โดยปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติราชการ เคารพและปฏิบัติตามกฎหมาย รักษาระเบียบวินัยของทางราชการ กระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดี มีหลักในการปฏิบัติหน้าที่ครูอย่างชัดเจนและยุติธรรม การปฏิบัติตนตามกฎหมาย มีการปฏิบัติตนตามกฎหมายและกระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม ในฐานะเป็นพลเมืองที่ดี ยึดมั่นในหลักศีลธรรมและคุณธรรมทางศาสนา ตามจารีตประเพณีที่ดีของสังคมไทย 2. คุณธรรมจริยธรรม มีการปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด โดยประพฤติตนตามหลักศาสนา ทำความดีละเว้นความชั่ว นอกจากนี้ยังเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจต่างๆของศาสนาที่นับถือ โดยเมื่อมีโอกาส ข้าพเจ้ามักหมั่นทำบุญสร้างกุศล เพราะเชื่อมาตลอดว่าสิ่งดีๆในชีวิตนั้นเริ่มต้นมาจากการทำบุญ ให้ความสำคัญในการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมอันดีงามที่สืบทอดต่อกันมาของท้องถิ่นหรือชุมชน เช่น มีการเข้าร่วมงานบวงสรวงพระอมรดลใจ งานประจำปีของชาวอำเภอตระการพืชผล และการทำบุญตักบาตรในวันสำคัญต่างๆทางพระพุทธศาสนา การมีจิตบริการและจิตสาธารณะ โดยให้ความร่วมมือกับกิจกรรมต่างๆที่องค์กรจัดขึ้น ด้วยความเต็มใจ กระตือรือร้น และไม่หวังผลตอบแทน โดยยึดมั่นในระบบคุณธรรม การสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ การพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง โดยมีแผนการพัฒนาตนเอง และดำเนินการพัฒนาตนเองตามแผนอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันกับบุคลากร ในระดับสถานศึกษา เช่น มีการเข้าร่วมโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมโครงการผลิตสื่อภูมิปัญญาท้องถิ่น และสื่อนวัตกรรมเพื่อเด็กพิการ การมีวิสัยทัศน์รู้และเข้าใจ สนใจ ติดตามความเปลี่ยนแปลงทางวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคม การเมืองในปัจจุบัน โดยข้าพเจ้าให้ความสนใจในการปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนรู้ให้เข้ากับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 โดยเข้าร่วมอบรมการประชาสัมพันธ์และการผลิตสื่อในรูปแบบออนไลน์ จากกระทรวงศึกษาธิการ มีการให้บริการด้วยความจริงใจและเสมอภาค ไม่อาศัยวิชาชีพในการแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง มีการมุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้และความสามารถของผู้เรียน โดยข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยมีการวางแผนการจัดการเรียนการสอน การเตรียมการสอน และจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้มีการพัฒนาทักษะที่ถูกวิธี โดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ที่จะเกิดกับผู้เรียนเป็นสำคัญ การให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครู โดยข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการประชุม การอบรมความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่เสมอ และเมื่อสิ้นสุดการจัดกิจกรรม ข้าพเจ้าทำการบันทึกและสรุปผลการเข้าร่วมกิจกรรม โดยนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเอง พัฒนานวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน มีความรักความเมตตาเอาใจใส่ช่วยเหลือ ส่งเสริมสนับสนุน ให้ผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค โดยมีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นการพัฒนาตามศักยภาพของผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม และตรงตามความต้องการจำเป็นพิเศษของผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการประพฤติปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงาน โดยข้าพเจ้ามีความอ่อนน้อมถ่อมตน ให้ความเคารพแก่ผู้บริหาร บุคลากร ผู้ปกครองชุมชน รวมทั้งภาคีเครือข่าย ทำให้สามารถปฏิบัติงานร่วมกันด้วยดีเสมอมา ไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบทั้งต่อทางกายและใจของผู้เรียน โดยข้าพเจ้าสอนให้ผู้เรียนใช้เหตุผลและความถูกต้องในการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นและการดำเนินชีวิต ข้าพเจ้าทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยยึดหลักความสามัคคีเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยข้าพเจ้าได้ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆ ด้วยความเต็มใจและเต็มกำลังความสามารถ มีการใช้ความรู้ความสามารถของตนเองที่มีอยู่ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการพัฒนาผู้เรียน เช่น มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการจัดการเรียนการสอน การออกแบบสื่อนวัตกรรมต่างๆ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน เช่น มีการออกแบบสื่อออนไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้เมื่ออยู่ที่บ้าน ข้าพเจ้ามีการยึดมั่นและปลูกฝังการปกครองระบอบประชาธิปไตยให้กับผู้เรียน โดยสอนให้ผู้เรียนรู้จักการเคารพกติกาของห้องเรียน เช่น มีการเข้าแถวเคารพธงชาติในตอนเช้าก่อนเข้าเรียน การเก็บสิ่งของเมื่อทำกิจกรรมเสร็จ หรือการต่อแถวในการทำกิจกรรมเพื่อฝึกความมีระเบียบวินัย 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจและศึกษาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต และนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน เช่น ฝึกให้นักเรียนรู้จักการปลูกพืชผักสวนครัว การถนอมอาหาร รวมถึงการนำวัสดุธรรมชาติมาใช้ให้เกิดคุณค่า ข้าพเจ้ามีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต เช่น การไม่ฟุ่มเฟือย รู้จักประหยัดอดออม โดยข้าพเจ้ามีการทำบันทึกรายรับรายจ่าย เพื่อวางแผนในการใช้จ่าย และบริหารจัดการการใช้จ่ายอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ยังมีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ต่างๆ เช่น การจัดกิจกรรมทักษะการดำรงชีวิต โดยมีการบูรณาการการจัดกิจกรรม เช่น ให้นักเรียนรู้จักการใช้จ่ายอย่างคุ้มค่า การนำวัสดุเหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ และการปลูกพืชผักสวนครัวที่สามารถนำใช้ประโยชน์ได้ 5. จิตวิญญาณความเป็นครู มีการสอนตรงเวลา โดยครูทำหน้าที่ในการรับนักเรียนในช่วงเช้าก่อนเข้าเรียน และมีการสอนที่เต็มเวลา โดยมีการจัดตารางการจัดการเรียนการสอน ในการพัฒนาทักษะต่างๆ ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับนักเรียนแต่ละบุคคล มีความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาทักษะที่ถูกวิธีให้กับผู้เรียน โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ตรงตามกับความต้องการจำเป็นพิเศษของผู้เรียน มีการให้บริการอย่างเสมอภาคกับผู้เรียน โดยให้บริการนักเรียนที่บ้าน ในกรณีที่นักเรียนไม่สะดวกมารับบริการที่หน่วยบริการ มีการนำสื่อสิ่งอำนวยความสะดวก รวมถึงการให้คำแนะนำในการฝึกทักษะที่ถูกวิธีให้กับผู้ปกครอง รวมถึงให้คำปรึกษา ข้อมูลข่าวสาร สิทธิประโยชน์ และมีการพูดคุยให้กำลังใจในการพัฒนาผู้เรียนให้กับผู้ปกครอง มีการจัดกิจกรรมการบูรณาการที่หลากหลาย ให้เหมาะสมกับความต้องการจำเป็นพิเศษของผู้เรียนแต่ละบุคคล เพื่อให้ผู้เรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้น เช่น ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีการจัดการเรียนรู้ในการดูแลตนเองให้กับนักเรียน เช่น การล้างมือ การสวมหน้ากากอนามัย รวมถึงการเว้นระยะห่างเพื่อลดการสัมผัส มีการให้คำแนะนำในการพัฒนาทักษะของผู้เรียนกับผู้ปกครอง และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีในการพัฒนาผู้เรียน รวมถึงให้คำปรึกษาในการพัฒนาผู้เรียนอย่างถูกวิธี มีการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน โดยปลูกฝังพัฒนาบุคลิก และปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เช่น การช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวัน มีความทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยมีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ เพื่อฝึกให้ผู้เรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้น สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู มีการวางแผนการสอนและดำเนินการสอนตามแผนการสอนที่วางไว้ เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะตามความต้องการจำเป็นพิเศษที่เหมาะสม มีความมุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์และพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆในการจัดการเรียนรู้ เช่น มีการสร้างสื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน มีการปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จอย่างมีคุณภาพ โดยข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน มีความคิดสร้างสรรค์ ปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ทำให้งานสามารถสำเร็จลุล่วงอย่างสมบูรณ์ มีการปกป้อง ป้องกันไม่ให้ผู้ร่วมวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ เช่น มีการเน้นย้ำให้บุคลากร ลงเวลาในการปฏิบัติงาน ลงเวลาและบันทึกการปฏิบัติหน้าที่เวรรักษาการ เพื่อผลประโยชน์ต่อตนเอง และรักษาประโยชน์ของส่วนรวม มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมและเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร ให้ความร่วมมือและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการทำกิจกรรมต่างๆที่องค์กรจัดขึ้น เช่น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมกันวางแผนในการดำเนินงานของกิจกรรมต่างๆ มีการเตรียมความพร้อมในการรับการประเมินขององค์กร และมีการเข้าร่วมการประกวดสื่อนวัตกรรม เพื่อพัฒนาสื่อนวัตกรรมให้กับผู้เรียน องค์ประกอบที่ 2 การปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด เพื่อใช้ในการออกแบบการเรียนรู้ ทำให้สามารถจัดกิจกรรมที่เน้นการบูรณาการที่หลากหลาย และเหมาะสมกับความต้องการจำเป็นพิเศษของผู้เรียน มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล แผนการให้บริการช่วยเหลือเฉพาะครอบครัว เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามความต้องการจำเป็นพิเศษของแต่ละบุคคล มีการออกแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย ที่ตรงตามความต้องการจำเป็นพิเศษของผู้เรียน โดยเน้นการพัฒนาทักษะชีวิตในการดำเนินชีวิตประจำวัน เช่น มีการส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกการออกกำลังกาย ส่งผลทำให้มีสุขภาพจิตและสุขภาพกายที่ดี ทำให้นักเรียนมีความสุขในการทำกิจกรรม มีการจัดทำเลือกใช้ และพัฒนาสื่อในการจัดการเรียนรู้ รวมถึงสื่อนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เหมาะสมต่อความต้องการจำเป็นพิเศษของผู้เรียน มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลายและเหมาะสม สอดคล้องกับตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ โดยมีการจัดทำแบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อวัดผลและประเมินผลการพัฒนาทักษะของนักเรียน 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้มีความปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน เช่น มีมุมสื่อการเรียนรู้ มุมเสริมทักษะ มุมเล่านิทาน เพื่อสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้กับผู้เรียน มีการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เช่น มีการประชุมผู้ปกครอง หรือมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้พูดคุยกับผู้ปกครอง เพื่อรวบรวมข้อมูลในการแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนร่วมกัน มีการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการปลูกฝังพัฒนาบุคลิก และปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียน โดยสอนให้ผู้เรียนรู้จักมารยาททางสังคม เช่น การทักทายครูและเพื่อนร่วมชั้นเรียน หรือการกล่าวคำขอบคุณเมื่อได้รับการฝึกทักษะ 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะด้วยวิธีการต่างๆอย่างเหมาะสม เช่น มีการเข้าร่วมการอบรม การประชาสัมพันธ์ในยุคดิจิทัลแบบออนไลน์ เพื่อนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ขององค์กรต่อผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยข้าพเจ้ามีการเข้าร่วมการประชุมประจำเดือน การอบรมสัมมนาต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคลากร และมีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ 4. การทำงานเป็นทีม ในการทำงานเป็นทีมนั้น ข้าพเจ้าและเพื่อนร่วมงาน มีการปฏิบัติงานร่วมกันอย่างมีความสุข มีการร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สร้างแรงจูงใจ มีแรงผลักดันมุ่งมั่นที่ทำภารกิจให้สำเร็จ ปฏิบัติงานด้วยกันฉันญาติมิตร พร้อมที่จะแก้ปัญหาหรือยินดีกับความสำเร็จร่วมกัน ในการพัฒนาทีมงาน ข้าพเจ้าและเพื่อนร่วมงาน มีการวางแผนการปฏิบัติงาน ระดมความคิด ตั้งเป้าหมายในการทำงานร่วมกัน เพื่อให้บุคลากรได้เข้าใจถึงบทบาทหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ และสามารถดำเนินงานได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ร่วมกันได้ 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจในภาระงานต่างๆ ที่ได้รับมอบหมาย โดยมีการแสวงหาความรู้ หมั่นฝึกฝน และพัฒนาความรู้เพื่อให้งานที่รับมอบหมายสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าสามารถใช้ภาษาที่เหมาะสมและเข้าใจง่ายในการสื่อสารกับผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าใจในการเรียนรู้และการฝึกทักษะได้อย่างเหมาะสมและถูกวิธี ข้าพเจ้ามีการใช้สื่อเทคโนโลยีและพัฒนาสื่อที่เหมาะสมในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน เช่น มีการสร้างสื่อในรูปแบบออนไลน์และใช้คอมพิวเตอร์ในการช่วยสอน เพื่อให้ผู้เรียนมีความสนใจและได้รับความสนุกสนาน อีกทั้งผู้เรียนยังสามารถเรียนรู้ได้เมื่ออยู่ที่บ้าน ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี